เรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน
พูดถึงเรื่องการมูอะสิ่งหนึ่งที่คนมูกันมาตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันและท็อปฮิตที่สุดคือพญานาค
พญานาคถ้าเราไปตามนึกภาพไปตามร้านอาหาร แม้กระทั่งร้านเครื่องเขียนก็มีร้านอะไรก็ตามเนี่ยจะมีอ่างอยู่ใบหนึ่งแล้วก็จะมีรูปพญานาคโผล่เศียรกับหงอนขึ้นมาแล้วก็จะต่อท่อพ่นน้ำแล้วก็มีดอกบัวลอยอะไรพวกนี้ตรงโคนอ่างก็จะมีพวกอาหารอะไรวางไว้เป็นเครื่องเซ่นต่างๆเนี่ย
แล้วก็มีน้ำฟู หรือไม่ต่อให้หน้าร้านจะไม่มีสิ่งเหล่านั้นตามตู้ตามผนังก็จะมียันที่เป็นยันพญานาค
เป็นยันมั่งเป็นรูปเคารพอะไรต่างๆมั่ง
ซึ่งในปัจจุบันน่ะพญานาคก็ยังได้รับความนิยมในหมู่คนที่อายุคือภาพจำอ่ะอาจจะมองว่าคนที่จะมูพญานาคจะเป็นคนอายุเยอะใช่ปะปัจจุบันอ่ะวัยรุ่นหรือคนวัยทำงานก็มีการมูพญานาคเหมือนกันอาจจะมาในรูปแบบของอย่างวอลเปเปอร์มงคลที่เป็นคอลเลคชันพญานาคหรือแม้กระทั่งแบบเคยเห็นกำไลปะที่จะมีแบบเป็นพญานาคอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกัน
เพราะว่าถ้าเกิดเรานึกถึงชีวิตคนที่ผูกพันกับพญานาคจริงๆเนี่ยเรานึกถึงคน
คนทางภาคอีสานที่ อยู่ใกล้ชิดกับแม่น้ำโขงซึ่งวันนี้ เนื้อหาหลักๆที่เราจะมาคุยกันก็คือคุยกันถึงเรื่องพญานาคแล้วก็อีกเรื่องนึงคือบั้งไฟพญานาคมีอยู่จริงหรือไม่
คำถามแรกๆก่อนเลยก็คือ ทำไมคนนับถือพญานาคต้องอยู่ที่ สองฝั่งแม่น้ำโขงทำไมฝั่งเจ้าพระยาไม่ได้บูมขนาดนั้นล่ะในสมัยก่อนน่ะ ก็เราอาจจะอธิบายว่าเป็นเรื่องของตำนานท้องถิ่นในยุคนั้น ในยุคนั้นเนี่ยมีตำนานท้องถิ่นเนี่ยมากมายเลยที่เล่าเรื่องมีพญานาคเป็นผู้ดูแลพื้นที่ตรงนั้นเป็นผู้ดูแลพื้นที่ตรงนี้
แล้วมันก็มีความเชื่อที่เชื่อว่าพญานาคเนี่ยเป็นผู้สร้างธรรมชาติ
เป็นผู้สร้างธรรมชาติใช่เป็นด้วยความที่ภาพลักษณ์ของ พญานาคมากับสายน้ำสายน้ำให้ชีวิตสำหรับคนโบราณเนาะแม่น้ำเป็นแหล่งคมนาคมเป็นแหล่งทำเกษตรอย่างเนี้ยก็เลยเชื่อกันว่า เป็นตำนานความเชื่อนะ แม่น้ำหลายสายเช่นแม่น้ำชีแม่น้ำมูล ซึ่ง เป็นเส้นเลือดสำคัญของคนอีสานเนี่ยถูกสร้างโดยพญานาค เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีความ ลักษณะเป็นเหมือนผีบ้านผีเมืองระดับหนึ่งที่คอยดูแลผู้คนในยุคนั้นให้อยู่ดีมีสุขมีอยู่มีกินว่าง่ายๆสำหรับคนยุคนั้นจริงๆ
แล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยน้ำเนี่ยถือเป็นแหล่งกำเนิดของชีวิตหลายๆชีวิต
ก็พญานาคก็มากับน้ำเป็นผู้สร้างแม่น้ำด้วยก็ผูกพันเข้ากับตำนานท้องถิ่นไปในภาคอีสานมีตำนานพวกนี้เยอะมากแต่ว่า point สำคัญสุดที่ทำให้พญานาคชัดขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็คือศาสนาพุทธเนี่ยแผ่ขยายไปในดินแดนภาคอีสาน พอเข้าไปก็จะต้องไปปะทะกับความเชื่อเดิมคือเรื่องการนับถือพญานาค ศาสนาพุทธกับพญานาคเนี่ยจะต้องปรับตัวเข้าหากันให้ได้ มันจะมีตำนานหลายตำนานอย่างตำนานอุรังคธาตุที่จะเล่าว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จไปตามที่ต่างๆที่สำคัญในภาคอีสานไปโปรดสัตว์ซึ่งจะต้องเจอพญานาคด้วยพญานาคทางภาคอีสานเนี่ยบางตัวก็อ่อนน้อมต่อพระพุทธเจ้าบางตัวก็จะต้องให้พระพุทธเจ้าแสดงอิทธิฤทธิ์หน่อยระดับหนึ่งอาจถึงจะยอมแต่ถึงสุดท้ายก็เข้ากันได้ด้วยดี ก็จะต้องเป็นการแบ่งพื้นที่กันนะว่าพญานาคยอมให้ศาสนาพุทธอยู่ในดินแดนภาคอีสานได้โดยที่พญานาคก็ต้องมีบทให้เล่นเหมือนกันเพราะฉะนั้นพญานาคจะเป็นอะไรได้ดีที่สุด ก็ต้องเป็นผู้ดูแลพิทักษ์พระพุทธศาสนา พระธาตุสำคัญหลายองค์ในภาคอีสานอย่างพระธาตุพนมจะมีพญานาคองค์สำคัญสำคัญคอยดูแล อย่างที่พระธาตุพนมก็จะมีพญาศรีสัตตนาคราชที่เราเคยได้ยินชื่อกัน
จากตรงนี้เราจะเห็นเลยว่าวิถีชีวิตของคนทางแถบอีสานเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องและเชื่อมโยงกับพญานาคมากๆทั้งในเรื่องของความเชื่อและการเคารพนับถือซึ่งเราจะเห็นได้จากการที่วัดในแถบลุ่มแม่น้ำโขงจะมีรูปปั้นพญานาคอยู่เป็นจำนวนมาก
นอกจากรูปปั้นพญานาคแล้วก็จะมีพระพุทธรูปปางหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับพญานาคมากก็คือพระนาคปก พระนาคปกก็จะเกี่ยวพันกับพุทธประวัติแล้วพระพุทธเจ้าท่านนั่งเสวยมุติสุขอยู่แล้วฝนตกพญานาคก็จะมาแผ่พังพานกันฝนให้ท่านก็ยิ่งไปตอบย้ำความเป็นภาพของการดูแลพิทักษ์พระพุทธศาสนาไปด้วย แล้ววัดสองฝั่งแม่น้ำโขงก็จะมีลักษณะอย่างเงี้ยค่อนข้างชัดเจนถ้าใครเคยดูเรื่อง15ค่ำเดือน11เนี่ยจะเห็นฉากที่หลวงพ่อเนี่ยกำลังจอดเรือกำลังจะขึ้นวัดเนี่ยเขาก็จะทำเป็นราวบันไดพญานาคเนี่ยลงไปจนถึงแม่น้ำโขงเลยถ้าเกิดมองในแง่หนึ่งก็เป็นลักษณะคล้ายๆการที่พญานาคเนี่ยอยู่สถิตอยู่กับแม่น้ำโขงด้วยเหมือนกันซึ่งในบางตำนานก็จะบอกว่าพญานาคเนี่ยเป็นผู้สร้างบ้านแปลงเมืองอย่างตำนานเรื่องนางนาคกับพระทองของพระราชพงศาวดารกรุงกัมพูชาก็จะมีเรื่องนี้ไว้เหมือนกันแล้วก็รวมไปถึงตำนานต่างๆของฝั่งไทยด้วยก็จะเขียนเรื่องพวกนี้เอาไว้
ทีเนี้ยถ้าพูดถึงเรื่องพญานาคไม่พูดถึงเรื่องบั้งไฟไม่ได้ก็เราว่ามันก็ยังเป็นเรื่องที่ถกเถียงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอะว่าจริงๆแล้วอะบั้งไฟอะเป็นสิ่งที่เกิดจากพญานาคเองหรือเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมา
อันนี้เราอธิบายข้อมูลพื้นฐานก่อนเพราะว่า คนเนี่ยจะชอบสับสนเรื่องบั้งไฟพญานาคที่เราพูดถึงหมายถึงบั้งไฟที่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะไม่ใช่บั้งไฟที่แห่แล้วจุดขึ้นฟ้าอันนั้นบั้งไฟคนละแบบที่เราจะพูดเนี่ยคือเรื่องปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค
ก็คือบั้งไฟที่ขึ้นมาจากน้ำ
ถามว่าเรื่องนี้คืออะไร เป็นความเชื่อดั้งเดิมโบราณของคนในพื้นที่2จังหวัดคือหนองคายกับจังหวัดบึงกาฬ ว่า ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ซึ่งคือวันออกพรรษา วันนั้นเนี่ยตามความเชื่อในศาสนาพุทธเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านจะเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็จะมีประเพณีการออกพรรษาของพุทธศาสนิกชนนั่นแหละ มีความเชื่อเรื่องพญานาคซึ่งอยู่ใต้แม่น้ำโขง จะจุดบั้งไฟของตัวเองด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งก็ตามเถอะให้ลอยขึ้นฟ้าถวายเป็นพุทธบูชาในวันนั้นซึ่งลักษณะของบั้งไฟพญานาคเนี่ยจะเป็นดวงไฟลักษณะถ้าเรามองด้วยตาเนี่ยจะคล้ายๆลูกหมาก แล้วก็จะมีสีออกเหลืองออกส้มออกอมชมพูอะไรก็ตามเนี่ย ขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ระดับหนึ่งแล้วก็จะดับวึบออกไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า100 ปีแล้วเท่าที่เป็นข่าวนะแล้วก็ เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ของชาวหนองคายที่มันกลายเป็นเทศกาลใหญ่โตที่สุด ในปีปีหนึ่งเนี่ยมีคนจากทั่วโลกเนี่ยเดินทางไปดูบั้งไฟพญานาคตรงนี้เยอะมาก แล้วคำถามก็คือมันเกิดจากอะไรล่ะคำถามนี้มีคนพยายามตั้งข้อพิสูจน์พยายามเข้าไปหาคำตอบกันมากมาย ในแง่หนึ่งเท่าที่เรารู้ในปัจจุบันจริงๆมันคือปรากฏการณ์ธรรมชาติไว้ก่อนเกิดขึ้นเพราะอะไรมันยังพิสูจน์ไม่ได้ในแง่วิทยาศาสตร์นะเพราะว่าถ้าบอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติด้วยเรื่องของสภาพแม่น้ำโขงด้วยเรื่องของดินฟ้าอากาศแล้วทำไมมันถึงขึ้นแค่ที่หนองคายขึ้นแค่บึงกาฬนครพนมก็มีแม่น้ำโขงจังหวัดอื่นก็มีแม่น้ำโขงทำไมบั้งไฟไม่ขึ้นอะไรแบบนี้ ซึ่งมีคนพยายามเข้าไปพิสูจน์กันแล้วหลายคนเหมือนกันอย่างเคสล่าสุดก็ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เองก็คือมีคนคนหนึ่งรวบรวมข้อมูลแล้ว เขาตั้งข้อสังเกตว่ามันมีการยิงปืนขึ้นทางฝั่งเวียงจันทร์ แล้วก็ บริเวณบ้านเมืองที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับไทยเนี่ยที่มีแม่น้ำโขงกั้นเนี่ย เรียกว่าเป็นการยิงลูกกระสุนขึ้นไปข้างบน เขารวบรวมชื่อหมู่บ้านต่างๆเลยนะแล้วเชื่อว่าเขาเนี่ยเคยข้ามไปที่ฝั่งนั้นเพื่อไปสำรวจหมู่บ้านพวกนี้ด้วยแล้วไปร้องเรียนที่สถานทูตเวียงจันทร์ว่า มันมีการยิงปืนขึ้นทางฝั่งนี้จริงๆนะคำถามคือเป็นไปได้ไหมทฤษฎีของเขา
ก็มีความเป็นไปได้และความเป็นไม่ได้
เป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ทั้งสองอย่าง เรื่องนี้ ในตอนนั้นนายกอบจ.ของจังหวัดหนองคายก็เคยออกมาพูดว่า เรื่องบั้งไฟพญานาคมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้มันเกิดขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยจากคำบอกเล่านะ150 ปีเป็นอย่างน้อยแล้วการที่จะใช้กระสุนชนิดที่ยิงแล้วให้เป็นประกายขึ้นไปแบบนั้นเนี่ย มันไม่น่าเก่าไปได้150 ปี อีกอย่างหนึ่งก็คือ ด้วยระยะของการขึ้นของลูกดวงไฟเนี่ยมันขึ้นเป็นลูกมันขึ้นเป็นลูกขึ้นไปเรื่อยๆถ้าใช้วิธียิงปืนจริงๆมันควรเป็นลำแสงมากกว่าด้วยความไวของการวิ่งของลูกกระสุนมันจะไม่วิ่งเป็นลูกดวงกลมๆแต่ทางนายกอบจ.เขาก็พูดนะว่ามันมีคนพยายามเข้าไปพิสูจน์เยอะมากเขาไม่ปิดกั้นเขามีข้อมูลเท่าที่เขามีอยากรู้มาถามได้เลยอยากพิสูจน์ทางจังหวัดก็พร้อมต้อนรับไม่ได้ขัดขวางอะไร ถึงสุดท้ายจริงๆเราก็ให้คำอธิบายนี้ไม่ได้เหมือนกันว่าบั้งไฟพญานาคเกิดจากอะไรนอกจากพูดได้แค่ว่า 1. เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ 2. เป็นศรัทธาของชาวหนองคายที่เชื่อว่าพญานาคทำขึ้นเพื่อบูชาพระพุทธเจ้า
แต่ถ้ามองในมุมของคนที่ไม่อยู่ในพื้นที่อะเรามองว่าเรื่องนี้มันอยู่ที่ศรัทธาถ้าเราลองไปถามคนที่เขาศรัทธาเราว่าเขาเชื่อแน่นอนแต่ถ้าถามคนนอกอย่างเราเราอาจจะมองว่ามันอาจจะเป็นแค่ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติหรือมันอาจจะมีความเป็นไปได้ที่มีคนทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเราว่ามันอยู่ที่ความศรัทธา
อีกอย่างหนึ่งที่นึกขึ้นได้เลยก็คือผลพลอยได้ อย่างน้อยชาวบ้านที่อาจจะไม่มีอาชีพมากนัก ก็ได้รายได้จากการท่องเที่ยวไปด้วย หรือพอถึง 15 ค่ำเดือน 11 ในแต่ละปีเนี่ย นักท่องเที่ยวจำนวนมากทั้งไทยทั้งต่างชาติเนี่ยหลั่งไหลไปที่จังหวัดหนองคาย มันทำให้ชาวบ้านเนี่ยนอกจากจะอิ่มอกอิ่มใจได้ทำบุญตามความเชื่อเนี่ย เขาได้ สร้างรายได้ให้ตัวเองได้ด้วยในช่วงนั้น
ก็ถือเป็นการสร้างเศรษฐกิจอะจากเรื่องของความเชื่อซึ่งไม่ใช่แค่ณ ที่ตรงนั้นที่เกิดบั้งไฟนะ ลองคิดดูว่าทุกวันนี้มีสินค้าที่เป็นวัตถุทางความเชื่อที่สร้างจากพญานาคอะจำนวนเท่าไหร่
เยอะมากๆจริงๆ จากพญานาคเนี่ยในแง่หนึ่งท่านบันดาลทรัพย์ให้เราได้จริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ตัวท่านเนี่ยสามารถสร้างทรัพย์จากแพ็กเกจต่างๆ อาจจะไม่ใช่เครื่องรางของขลังอย่างเดียวของที่ระลึกต่างๆมากมายให้กับคนจำนวนมากได้ด้วย
รวมถึงสถานที่ที่เลื่องลือว่าที่นี่พญานาคศักดิ์สิทธิ์
จากคำชะโนดหรือจากที่ไหนก็ตามเนี่ยชาวบ้านก็พลอยได้ประกอบอาชีพกันไปด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืนและช่องไทยรัฐสตูดิโอด้วยนะคะ
แล้วก็สามารถกดแต้งเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้นะครับ แล้วก็ใครมีเรื่องสยองขวัญหรือเรื่องลึกลับอะไรที่อยากจะให้เราเล่าก็เข้ามาคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ